เฮ้ยไม้พายไม่ใช่ไม้พายวะปิน
พวกมึงตาย ลืม
กูยิงอยู่กูยิงอยู่
ไอ้ชิป ปืนเครื่องพาคีไอ้สัตว์
กูยิงยับเลยกูยิงยับเลย เฮ้ยกูได้หมื่นแล้วกูไปใส่เรือดีกว่า
ปืนเครื่องฮาคิไอ้เหี้ย
กูใส่แล้วอะ เหลือ30,000มันมีแค่นี้จริงเหรอวะเกมนี้เกมไม่ดี
เอ้ยแต่มันก็สนุกนะเว้ยสนุกสนุกสนุกนะเว้ยใช่ไหม
จริง สนุกสนุก
เพื่อนได้10,000แล้วน่ะเพื่อนเอาใส่เรือดิ ไอ้หนุ่มน้อย
ไอ้เหี้ยปืนเครื่องฮาคิโคตรแรงเลย
เฮ้ยเพื่อนได้อีก 10,000
ไอสัตว์ปืนโคตรปืน
เอ้าออกได้แล้วนี่ไอ้ภูมิก็ได้แล้วเนี่ย
กูนี่ ไม่มี damage เลย
มันออกได้ละออกได้ละ
เฮ้ยเอ้ย ใส่แม่งไอ้เหี้ยกูใส่เบิดเลย
ออกได้แล้วออกได้แล้ว
นี่ไงเรียบร้อยคดี20,000คดี20,000
ออกอีกแล้ว
เฮ้ยเอ้ยไปไปจบไปได้แล้วจบจบได้แล้วเนี่ย
จบได้แล้วเนี่ย
จบได้แล้วจบไปแล้ว
เฮียตายเฮียตาย
แม่งโคตรสบายเลยว่ะเกมสบายมาก
จบจบไปแล้วจบเลยไอ้เหี้ยจบจบ
จบเพื่อนเพื่อนไม่เอามาใส่เพื่อนเพื่อนยื้อ
จบเลย ยัดเลยนะ เอามาใส่ดิบักห่าเนี่ยกวนตีน
เพื่อนยื้อเกมเพื่อนยื้อเกม
ไม่บินบินบินมึงพิมพ์แชทดิ
พิมพ์มันยังไงอะ
Put
ให้มันเอามาใส่เรือนะ
in the boat
แท็บ
Put in the boat เร็วๆดิปิ้น ใส่ในเรือ
เอามาใส่ดิเซตอนมันบอกเอามาใส่อ่ะ
ใส่ในเรือปิ้นใส่ในเรือ
ใส่ดี
นั่นไงเพื่อนใส่ละเหลืออีกคนนึง
เออเออใส่ละบักเซตอนไม่ใส่ละแต่อีกคนหนึ่งอะไม่ใส่
เอออีกคนนึงมันกวน ส้น
เออมันกวนตีน
กวน สลน เนี่ยมันไม่ยอมไปใส่โอ้ยซอมบี้ซอมบี้แม่เอ้ยเหี้ยแม่มึง
เอ้ยกู
ยาดีกว่า
โอ้ยกูจะแม่งปืนแม่งทำแบบ
เอาไปใส่เอาไปใส่เอ้ย ไอ้เชี่ย
อะไรวะ
เอาไปใส่ดี
เพื่อนแม่ง
ทิ้งเอาไปใส่ดีทิ้ง
เพื่อนแม่งกวนละ
เอาทิ้ง
กวน
เป็นกวนตีนนี่เหี้ย
กูยิงกูยิงกูยิงยิงหยับไอ้ปิ้นแล้วมึงไม่ยิงเรา
เออเดี๋ยว เราเก็บไปใส่เองนั่นแหละ
ข้างหลังมึงอ่ะมึงวิ่งมาไม่มีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง
เอาเราเพื่อนแล้วเพื่อน
กูไม่มีกระสุนพี่มันไม่มีอาร์มไม่มีกระสุน
โอ้ยโอ
ใช้ไม้พายดิ้
ยโอ้ยกูจะตายยึดแม่กูจะตายกูจะตายกูจะตายกูจะโดนปืนตัวเองฆ่าตาย
พายเรือพายเรือ พายเรือ
เฉย โดนปืนตัวเองฆ่าตาย
อย่าเข้ามา
แม่งระเบิดใส่ตัวเอง วิ่งอยู่วิ่งอยู่
วิเอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนดาวเพื่อนล่วงเพื่อนล่วงช่วยเพื่อนก่อน
ยิง ปิ้นมึงไหวปะเนี่ยมึงชอบเอาหัวโล้นมาบังกระสุนมึงเนี่ย
ไม่ไหว
มึงบังกระสุนกูเนี่ยไอสัตว์ เอาหัวโล้นมาบังกระสุน
หัวโล้น
แล้วแม่งระเบิดใส่ตัวเองโคตรเชี่ย
เอ้ยอาร์มกูตายอาร์มกูตาย
ปิ้นโอ้ย
เออกูเออดูช่วยเอง
มึงมึงไม่ใช่แล้วเนี่ย
ไม้พายไม้พาย้
โอ ยกูจะตายยัดแม่มยัดแม่ม
ไอ้เพื่อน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 ล่วงเพื่อนล่วง ไปช่วยเพื่อนก่อน
เนี่ยเพื่อนมันได้หมื่นแล้วมันยื้อเกมเนี่ยไอหมอนี่
มันยื้อมันจะยื้อทำเหี้ยอะไรวะ
มันไม่อยากจบไงมันไม่เล้าใจ
มันไม่อยากจบอ่ะ
มันไม่เล้าใจ
เว้ย
เอาปิ้นมึงไหวปะเนี่ยปิ้นมึงถอยโอ้ยโอ้ยเจ็บแม่เจ็บแม่ซอมบี้ซอมบี้โอ้ยโอ้ยกูจะตายกูจะตายกูแลนแล้วครับเออกูล้ม
ไหวมี พี่ พี่กลับมาก่อนพี่พี่พี่ พี่กูจะตายเหมือนกันพี่
กูจะตายกูจะตายกูจะตาย
เอ้าเฮ้ยจบจบ เอาเอา
มาแล้วมาแล้ว
จบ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 เอ้าทำไมจบไม่ได้อะ
เอาทำไมจบไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวว่าต้องใส่อีกหมื่นนึง
อ๋อเป็นเฮียเนาะ
ต้องใส่อีกหมื่นต้องเปเรือ
เฮีย
เราต้องเปเรือ
เปเลยเอาเอาเอากูไปละ
เออ
เอาไปละ
กูไม่สนแล้วไปครับ
กระจอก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 ว่ะกระจอกว่ะกระจอกว่ะ
กระจอกกระจอกอะกระจอกอะ ไอ้ที่แล้วแม่งได้
ไปแล้วครับ
ไม่มีกระสุนยิงได้
แล้วแม่งเพิ่งเริ่มเกมมาแม่งก็ได้
ออกจากเกาะล้างละ
ปืนที่ดีที่สุดในเกมโคตรดีอะ
เอาเรียบร้อยอ๋ออ๋อถ้าเราแตะปุ๊บเอาเกมก็จะจบเลย
ทำไมเพื่อนบอกว่าไม่ยอใจเลยว่ะ
เออ
ไอ้เฮียว่าอยู่ทำไมเพื่อนไม่ใส่
ไปแล้วพายเรือเลยพายเรือออกเกาะ
เล่นต่อเล่น
แล้วก็
เลย
เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อเอามันเอามันอีก
game over เลย
เล่นเล่นอีกเล่นเล่นอีกด่านหนึ่งไหมเอาด่านอื่น
เล่นต่อ
เออก็ดีนะ
โอเคได้ได้ได้
ก็ดีนะ
เดี๋ยวกูเป็นคนสร้างเดี๋ยวกูเป็นคนสร้าง
ก็ดีนะ
กูชอบดักกูชอบด่านนี้อ่ะ
ก็ดีนะ
พายเรือเลย
ช่างมันนะ เออพี่
พายและ game over
มึง
เอา
โคตรแย่
ใครไม่ยังยิงใส่ก่อยวะ
แล้วกูออกยังไงอ่ะ
รอรอรอมันรอมันเอ้า
เอ้าแล้วทำไมเพื่อนล้ม
เพื่อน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 
เอ้าตาย
เอาตายเอาเอา
ตายหมดเลย
อะไรนี่
เอาเอาสรุปสรุปเราโดนขาเข่นกันเรือใช่ไหม
เราโดนเรือหลอกไง หลอกหักอก
อ๋อไอ้เหี้ยแม่งหลอกเราไอ้สัตว์เราตายเราก็ตายอยู่ดีใช่ไหม
เราเปเรือแล้วโดนหักอกแล้วก็เสียชีวิต
สรุป เสียชีวิตโดนโดน
จากการบอบช้ำ
ประภาคาร
อ๋ออ๋อต้องออกออกออก
บอบช้ำทางใจ
ประภาคาร
ออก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 